สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเสาร์วันพฤหัส ที่สิบเอ็ด เดือนห้าเนาะเดือนห้าเนาะ มาสิพาสำรวจดอกไม้สวยๆงามๆเมื่อนี้มาถึงที่ทำงานก่อนเวลา เหลืออีกยี่สิบนาทีก็เลยสิ มาถ่ายความสวยงามให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกแล้วนะคะ เบิ่ง ดอกไม้สวยเนาะ ยามไทย ให้หมู่เจ้าเบิ่งกับไทยแบบฟ้าวๆนะพี่น้องฟ้าวเว้าฟ้าวไทยสันเดอันนี้มีเวลาเนี่ยจักหน่อยนึง อันง่ายคนที่ให้งานข่อยเราไปกินกาแฟอยู่ มันมีสองสีเนาะจะเห็นบ่สีขาวกับสีออก ชมพูนิดๆ ต้นของเขามันจะสูงแบบ มันเป็นต้นจังซี่อะพี่น้อง เบิ่งเมื่อวานนี่ อันนี้เมื่อวาน นี่เมื่อวานข่อยปลูก ข่อยปลูกต้นดาวเรืองนะเมื่อวานนี่ ดาวเรือง พาสำรวจออกไปทั้งพุ่น ข่อยอันสิให้หมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วตอนที่มันออกหน่อน้อยๆตอนนี้มันออกใบสวยงามแล้ว จักดอกอีหยังบ่รู้นะคะพี่น้อง ดอกหยังก็บ่รู้ อันนี้กำลังสิออกดอก เห็นบ่คะ ตุ่มๆ อันนี้เหมือน คล้ายๆดอกทิวลิป คิดว่านะแต่มันบ่ทันออกอันนี้คือสวยแท้เป็นสีเงินไหมเบิ่ง ต้นดอกไม้ที่เจ้าเห็นเรียงเรียงกันนี่พี่น้องขอเว้าอีกจักหน่อยค่อยปลูกเบิดเลย อืม คือค่อยปลูกใส่กระถางแล้ว แล้วค่อยก็เอามาเลี้ยงนี่คือจังค่อยถ่ายให้เจ้าเบิ่งนะคะ นี่แหละแม่นเบิดเลยนี่ ตอนปลูกต้นน้อยๆต้นน้อยๆต้นกล้ามันน่ะพี่น้องจำได้บ่ ต้นกล้ามันน้อยๆปุปุปิปิมิมินั่นน่ะ <laughs> อันนี้ก็ดาวเรืองที่ค่อยปลูก เบิ่ง บ่น่าเชื่อเลยต้นน้อยนิดเดียวแหมออกดอกแล้ว อืม สวยงาม โอ้สุดยอดเลย คุณนะ เบิ่งเบิ่งดอกไม้สีดำ เจ้าเคยเห็นบ่ เจ้าเคยเห็นดอกไม้สีดำบ่ นี่ สีดำนะคะตอนปลูกพระท่านออกดอก เห็นแต่ซื้อว่ามันเป็นสีดำก็งงคือกันตอนเขาบอกว่าดอกไม้สีดำบ่เคยเห็น ดอกมันก็เลย อันถ้ามันออกดอกแล้วจังมาเบิ่งแล้วว่า ออกไวไว โอ้สีสวยอลังการ อันนี้ก็ดอกหยังบ่รู้ นั่นก็เป็นเหมือนผีเสื้อน้อยๆ ดอกหลายๆ ออกดอก มันใหญ่ไวขนาดเลยพี่น้อง อืมใหญ่ไวๆดอกไม้ เพราะมันได้แดดได้น้ำได้แสงสินะ ใหญ่พึบพับพึบพับออกดอกออกต้นโอ้ย โอ้ดอกไม้บานแม่ อันนี้ก็เป็นตอน้อยๆนึงจำได้บ่ อืมถ่ายแล้วถ่ายอีกภูมิใจ มีความรู้สึกแบบว่ามีความสุขดีเฮาปลูกเองแล้วเฮาเห็นมันออกดอกจังซี่นะ ว่ามันตา เฮาปลูกเองแล้ว รู้สึกดีใจยามเห็นมันมันใหญ่ยามเห็นมันออกดอกนะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้แม่ใหญ่แล้วปลูกเด้อแม่ใหญ่ แม่ใหญ่คนที่เฮ็ดงานคู่กันก็ข่อยเป็นคนปลูกอันนี้นะคะ ตอนข่อยมาใหม่ๆข่อยจำได้เลยมันออกนอ ตีนอออกมานิดเดียวเอง เออ อันนี้เดือนกว่านะคะที่ข่อยมาทำงานอยู่นี่แล้วเดือนกว่า มันใหญ่เร็วมาก แล้วก็ อันนี้ที่ข่อยปลูก อันที่เลี้ยงแขวนแขวนไว้อยู่เทิงๆนี่ที่เป็นแถวจังสี่นะ เป็นแถวสิข่อยปลูกเบิดเลย แล้วก็ที่เป็นกระถางสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเป็นถาดถาดน้ำเงินจังซี่นั่นก็ข่อยปลูกเบิดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระถางดำจังซี่แม่ใหญ่เป็นคนปลูกแม่ใหญ่เป็นคนปลูกอืม กระถางอันเป็นถาดสีน้ำเงินแล้วก็เป็นข้างเทิงเลี้ยงแถวนี่ คือข่อยปลูก อือพี่น้อง เบิ่ง สวย สีขาวเหลืองชมพู ธรรมชาติมันแบบว่า ธรรมชาติมันสวยงามเนาะบ่เข้าใจมันคือกันมันคือออกมาได้แบบว่า สีผสมปนเปกันไปโอ้อันนี้ก็ยิ่งสวยเบิ่ง ดอกอีหยังโบงามหลายอันนี้ข่อยก็ปลูก <laughs> เว้าอ้างพี่น้องก่อน ปลูกเบิดเลยแถวนี้นะ อืม แต่กระถางใหญ่ตรงนี้ข่อยบ่ได้ปลูกนะคะเฉพาะตรงนี้ข่อยบ่ได้ปลูกแต่ฝั่งทางพุ่นนะข่อยปลูกเบิดเลย อืม รวมทั้งตัวนี้ แล้วก็อันนี้โอ้โหเบิ่ง สวย สวย ถ่ายให้เบิ่งเอาใจคนมักดอกไม้คือข่อยเนาะ เบิ่งไปงามตาสำบายใจพี่น้อง มีความทุกข์ความเศร้าหยังมาหาข่อยเด้อพี่น้องเด้อมาคุยกัน มีหยังก็เขียนข้างล่างเนาะข่อยได้อ่านข่อยได้รับรู้ความรู้สึกของเจ้า ความสุขของข่อยความทุกข์ของเจ้า ความทุกข์ของเจ้าความสุขของข่อยอีหยังปะปนกันไปบ่แม่นว่าเว้าถึงว่าความทุกข์ของเจ้าความสุขของข่อยบ่แม่นความหมายแบบนั้นนะ ความหมายที่ข่อยเว้านี่ก็คือว่า คือมีหยังเฮามาคุยกันได้มาเขียนกันได้นะนะพี่น้องอือเปิดเผยความรู้สึกแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะบ่ต้องอยากอายดอกเนาะว่าผู้ใดจะเจอหยังแบบใดก็ตามแต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคนเฮาทุกคนบ่แตกต่างกันปานใดดอกพี่น้อง มีทั้งทุกข์มีทั้งสุขบ่แตกต่างอีหยังกันมากมายดอกค่ะ แต่คนรวยมีเงินหลายล้านก็ยังมีความทุกข์นะคะคิดหยังหลายเนาะโอ้ยเบิ่งลายมือข่อยนั่น <laughs> ข่อยเป็นคนปลูกอะพี่น้อง เจ้าภูมิใจเจ้าดีใจนำข่อยว่าข่อยเป็นคนปลูกน่ะ เจ้าเบิ่งปลูกมันตั้งแต่หน่อน้อยๆนิดๆน้อยๆหน่อนิดเดียวน่ะเออเอามาเสียบเสียบใส่กระถางออกดอกแล้วเดือนกว่านะคะ ใส่เวลาเดือนกว่าแค่นั้นเองเบิ่งโอ้โหไปไปสิให้เบิ่งว่ามื้อนี้เขาเฮ็ดหยังปลูกดอกดาวเรืองนะเบิ่งโหมันขึ้นแบบเวลาแค่เดือนกว่า ดอกตูมแล้วนะคะ เบิ่งพี่น้องออกดอกแล้วอ่ะ อือโอ้ยสวยงามเบิ่งอันนี้คือตอนที่เขาเพาะเมล็ดพันธุ์ข่อยก็เห็นนะ แล้วพอมันออกหนอมานิดเดียวออกหนอมา เดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งว่าต้นมันส่ำใดข่อยกำลังปลูกอยู่ตอนนี้ แล้วเจ้าไปเบิ่งเจ้ารอเบิ่งอีก เดี๋ยวข่อยถ่ายให้เบิ่งตอนนี้นะ แล้วถ้ามันใหญ่ถ้าข่อยยังได้เฮ็ดงานอยู่นี่นะข่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งอันนี้มันตากน้ำค้างอยู่เมื่อวานนี่ดีตัวมันบ่ตาย เขาลืมเอาเข้า นี่ อันนี้คือ คือ คือต้นน้อยๆ นิดๆหน่อยๆนี่ที่คอยเริ่มคอยเริ่มเอาลงกระถางต้นประมาณขนาดนี้ ต้นซ้ำนี่ยังลงบ่ทันได้นะคะ นี่นี่ อันนี้คือต้นที่คอยเอาลงกระถางนะ พี่น้อย เอ้ย พี่น้อง ต้นที่คอยเอาลงกระถางคือต้นประมาณซ้ำนี่ เออ นี่ ดาวเรือง ประมาณเดือนกว่ามันออกคือจังแถวทางพุ่นที่คอยถ่ายให้เบิ่งน่ะ อืม ไวขนาดเลยค่ะ ที่คอยว่านั่น อันนั้นคอยปลูกเมื่อวานน่ะ ที่คอยบอก ที่คอยถ่ายเบิ่งแรกๆ เนี่ย อันเนี้ยคอยปลูกเมื่อวาน ถ่ายรูปเอา งามๆ เปิดภาพไปเบิ่งโรงหนึ่ง เพราะว่าคอยถ่ายให้เบิ่งแล้วเมื่อวาน อันนี้คือโรงสอง โอเคพี่น้อง คอยขอตัวทำงานก่อนเด้อ มื้อนี้คอยทำงานหม่องนี้แหละ นี่คืออันดินกระถางที่คอยใส่เมื่อวานนี่ แล้วคอยก็เอามาปลูกดอกดาวเรืองตรงนี้นะคะ ปลูกดอกดาวเรืองตรงนี้ ปลูกเสร็จแล้วเราก็ยกไปไว้ตรงสั้นที่มันว่างตรงนั้น อืม นี่แหละค่ะ หมดมื้อละ เฮ็ดอยู่นี่ เดี๋ยวปลูก ปลูกอันนี้เบิดก็มันจะมีถาดใหม่มาให้เฮาอีก ปลูกอันนี้หมดมื้อ ถ้าเกิดว่าดินบ่พอเฮาก็ไปใส่กระถางอีก เอาดินไปใส่กระถางคือเก่า นี่ล่ะค่ะงานข่อยพี่น้อง สบายสบาย ม่วนม่วนชิวๆ ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกับการทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ทำหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกไม้สีดำคักๆก่อน ทำหน้าที่การงานของเฮาให้ดีที่สุด บ่ว่าแต่สิเป็นงานอีหยังก็ตาม เฮาอย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกอาชีพการงานของเฮาเอง ผู้ใดสิว่าจั่งใดอย่าหีแม่มัน บ่ต้องไปสนใจไผนะคะ พี่น้องนะ เฮาอยู่ดีมีแฮงมีความสุข ครอบครัวของเฮาอยู่ดีกินดี นั่นก็คือความสุขของเฮาแล้ว ผู้ใดสิว่าจั่งใด อย่าหีแม่มัน บ่ต้องไปซ่าคำคนเว้าเด้อ นี่พี่น้อง ดอกสีดำค่ะ มาแล้ว ยายมาแล้ว ไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ